สวัสดีครับวันวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ เอาอยู่ในด่านห้ามกระโดด แต่มันมีกระโดดแล้วเพราะเราชนะ โอ้ย เพื่อนเล่นชิงช้าอะไรเพื่อนเบาๆหน่อย เล่นชิงช้าอะไรพี่เลนยัง นี่เราไปตัวนี้ดีกว่า <laughs> ยิงตลกเข้าไปอีก งั้นเราพรมดีกว่า ปุ๊บ ขี่พรมปิ้ว อุ๊ยติด ปิ้ว ได้เจอรอบๆด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันมีอะไรมั่ง โอ้ย จะบินไปไหนเนี่ย บี้ นี่คือด่านอันนี้นะ ด่านอะไรเนี่ย นี่ให้เพื่อนๆดูเลย ทุกคนเราไปทางลัด ขี้เกียจละ เราไปเปลี่ยนชุดโจรดีกว่า เลยเลยเลย นี่ ตึ๊ก เพื่อนหวัดดี
สวัสดี
นาย เปลี่ยน เปลี่ยนชุดโจรกัน
ไม่
เปลี่ยนไม่ได้ ปิ้ว ไปกันเพื่อนหวัดดี ไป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 บันไดสายลุงสองอัน ลงไป นี่คือประตูสายลุง เฮ้ย อันนี้คือไทยที่ถ่ายประตู ไปแล้ว นี่คือนูบที่นั่งชักโครก เฮ้ย ตก เบะ อืม มีอะไรมั่งเนี่ย ดูดิ เอาหมุนวงล้อได้นี่นา ชนะแล้ว สาม สอง หนึ่ง หมุนเลย เนียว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 ได้กางเกง ฮะ กางเกง เกงอะไรอ่ะ กดตกลงดิ ขึ้นไปแล้ว อะไรดีเนี่ย เดี๋ยวตรงนั้นคืออะไร เราไปนั่งชิงช้าดีกว่า นั่งชิงช้าดีกว่า สบายใจมาก ปิ้วปิ้ว อุ้ย เพื่อน ทำอะไรเนี่ย สบายใจมาก โอ้ เออ เฮ้ย สบายใจ เออ ไม่เอาดีกว่า ติ้ว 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 ไปอะ สบายใจ สบายใจ ได้นั่งชิงช้า เออ เพื่อนทำไมตัวสีอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
กล่องปริศนาได้ เออ เออ ใคร เออ ไม่เอา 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 เบะ เดี๋ยวต้อง
แบบนั้นไม่ได้
เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วย มันดีมันดีเขาไปไหนแล้ว สงสัยเขาจะหลุด ลูกโป่งบินขึ้นฟ้า บ๊ายบาย เพื่อน ปิ้วโอ้ตก บี้อ๋อ อะไรอ่ะขนมเหรอ บี้ เพื่อน เออ ฮะ นี่อะไรเออตก ตุย แอบแอบเพื่อนดีกว่า เออเพื่อนมีอะไรเพื่อนมีบาซูก้า ไม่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  อันนี้เข้าได้ไหมเร็วเร็วมันไม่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  ไม่เร็ว เร็ว ไม่เอาหมุนวงล้อดีกว่า หมวกศูนย์ Robux ฮะแล้วก็มีศูนย์ Robux เราซื้อดีกว่าตึ๊ก ตกลง ดูดิ ก็ตกลงไง แต่ว่าไม่มีเลย บ๊ายบาย